ตอนนี้ค่ะเรากลับมาอยู่ที่บ้านพี่รักค่ะจาก EP 10 ที่บอกว่าตั้งศาลไม่ดีใช่ไหมคะ วันนี้อาจารย์กู้ได้มาทำพิธีตั้งพระชัยมงคลใหม่ค่ะ บรรยากาศในพิธีจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรอติดตามชม EP เต็มใน YouTube ได้เลยนะคะ องค์นี้คือองค์ที่มาจากบ้านพี่รักหรือเปล่าคะ
ใช่ครับพระชัยมงคลตอนแรกไม่ดีครับคือมันมียานฌานที่เขาเสกเขาทำมามันเป็นสัมภเวสีแต่นี่ผมแก้ให้แล้วอันนี้ผมเสกให้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวไว้ให้เสร็จแล้วแล้ววันไหนจะนัดไป ทำให้เขาอีกทีไปวางให้เขาเพราะว่า เขาต้องการให้ผมไปทำให้
ได้ข่าวว่าต้องเป็นอาจารย์กู้ใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นอาจารย์รออาจารย์อาจารย์คิวเยอะมากเลยเพราะว่าอาจารย์ไปช่วยคนเยอะนะพี่ก็รอว่า ต้องให้เป็นอาจารย์ทำให้
ให้อาจารย์พูดถึงนี่ก่อนได้ไหมอาจารย์ที่EP มันจะมี EP หนึ่งที่เราไปแก้ให้บ้านพี่รักแล้วอะครับ แล้วก็มีที่มันจะมี ตรงศาลที่อาจารย์ต่อต้านเนอะแล้วอาจารย์ก็ นัดวันทางพี่รักก็นัดวันอาจารย์นัดกับอาจารย์เพื่อไป เขาเรียกไปแก้ที่ศาลให้ ทีนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงบ้างอาจารย์
มันเป็นอย่างนี้ บ้านพี่รักเนี่ย คือเขาไม่สบายกันทั้งบ้านเขาเข้าออกเขาเข้าออกโรงพยาบาลนะ
อืม
เดี๋ยวแฟนเดี๋ยวผู้ชายเป็นเดี๋ยวพี่รักเป็นเดี๋ยวลูกเป็นเข้าออกเดี๋ยวก็หายเงี้ยแล้วจินกับหลามมา
ครับ
ส่งมาผมบอกบ้านใครมันไม่ดีเลยอ่ะเขาเป็นเพื่อนกันไง
อืม ครับ
เขาบอกบ้านพี่รักโอ้ทำไมไม่ดีแล้วก็ให้เขาถ่าย เป็นวีโอก็ถ่ายไม่เป็นไง
ครับ
ผมบอกเอางั้นเดี๋ยวผมไปดูให้ ก็ไปถึงยังไม่ทันนั่นเลยรถปุ๊บออกเข้าไปปุ๊บผมอ้วกเลย
อืม
เพราะผมก็ดูว่ามันศาลนี่ไม่ดี
ครับ
ศาลพระภูมิเจ้าที่อะไรเนี่ยแต่ยาไม่ดี
อืม
ผมถามว่าใครมือตั้ง เขาบอกว่าเป็นร่างทรงมั้ง
ร่างทรงใช่ถ้าจะไม่ผิดร่างทรง
ที่อาจจะ ก็มันมีสัมภเวสีไง
ครับ
แล้วเขาแย่มาเนี่ยเป็นหายหาย แต่แล้วเราก็เช็คเลย
อืม
เช็คจนทั่วแล้วไง
ครับ
แต่ว่า เอาออกมาก่อน
อืม
แล้วเขาคงก็มาแก้ให้ทำให้ทำพิธี
ครับ อืม
แต่ไม่ได้ไปตั้งนะเขาตั้งอยู่แล้วแต่ให้ความให้เปลี่ยนไปนิดหน่อยให้ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนนั่นแค่นิดเอง
อืมครับ อืม
ถ้าจริงๆว่าถ้าผมไปตั้งเองเนี่ยผมทำไม่ได้หรอก
อืม
เพราะเราไม่เรียนทางนี้เพราะศาลพวกนี้ต้องคนที่เป็น
พราหมณ์ใช่ไหมอาจารย์
พราหมณ์
มีความรู้ด้านในการตั้งศาลอ่า
มีวิชาหรือ ตั้งศาลเป็นแต่ว่าผมแก้ได้
อ่า
สิ่งที่ผมทำได้ผมก็ทำให้แล้วผมก็อัญเชิญใหม่ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ครับ ครับ อืม
ก็ทำมาก็ดีขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่ป่วยไม่อะไรละ แล้วก็เช็คดูที่บ้านให้เขาหมดเลยทุกชั้น ที่มาเจอก็ มีห้องรับแขกตรงไหนมั้ยที่มีตรงตู้
ตรงตู้แล้วก็
ที่มี พระที่ไม่ดีแล้วก็ตู้เสื้อผ้าข้างหลัง
ตู้เสื้อผ้าด้านหลัง
เป็นเสื้อ ของลูกเขามั้ยลูกสาวมั้ย
ใช่ครับแล้วก็ข้างบนที่เป็นห้องนอน
แล้วก็ข้างบน ห้องนอน
น่าจะลูกชายครับ
ของ ลูกชาย
อืม
แค่นั้นแหละอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ครับ
นะแล้วก็แก้เขาก็โอเคละตอนนี้ก็ไม่มีอะไรปกติ ก็ดีขึ้น
แต่ปกติอาจารย์จะไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกอย่างเคสเนี้ยก็ไป
ไม่ค่อยได้ออก
ลงพื้นที่ด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะมัน
มีแบบมีหลายเคสที่แบบทักมาแบบให้อาจารย์ไปช่วยแก้ที่บ้านเลยได้ไหมอย่างเงี้ยอาจารย์ รับไหมครับหรือว่าอะไรยังไงฮะ
ไม่หรอกมันต้องดูเพราะว่าถ้ามันไม่ไกลมากผมไปได้ผมก็ไปให้แต่ถ้ามันไกลเนี่ยบางทีต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โห
อืม อืม
เอาไม่ต้องมาเคสอย่างที่จินกับหนานแม่เขาอะอยู่นครนะ
ครับ ครับอืมก็ไปไม่ไหวครับ
นครนะ
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างที่ชื่ออะไรอ่ะ
ที่กาญจนบุรีป่ะอาจารย์
กาญจนบุรีก็ไม่ได้ไปไง
อ่า
แล้วก็ที่ยโสก็ไม่ได้ไปเห็นไหม
ครับ
เขาไปทำตามที่ผมบอกมันก็หายไง
อืมก็ไม่จำเป็นต้องไป
ให้ผมเจอก่อนไม่จำเป็นต้องไปหรอกให้ผมเจอแต่คุณถ่ายให้ถูกต้องไง
อืม อืม
ไม่ใช่คุณถ่ายมันไม่ถูกแล้วมันภาพวูบวับวูบวับเนี่ยผมจับไม่ทัน
อืม อ่า
คุณตามที่ผมบอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิด ไลฟ์สดเลยแล้วผมเช็คให้เลยไล่เลยปุ๊บผมจะรู้เลย
อืม ใช่
ว่ามันอยู่จุดไหนแล้วเอามาแก้ตามที่ผมบอกเดี๋ยวก็หายผมการันตีว่าหายแน่นอน
คือข้อดีอย่างหนึ่งที่อาจารย์ไม่ต้องลงพื้นที่ก็คืออาจารย์จะใช้วิธีการวิดีโอคอล
ไม่ต้องลง ใช่
กับเคสนะเนาะก็คือให้เคส เดินไล่ดูที่บ้านไปเลย
เดินไปเดินเขาเหมือนผมเดินอยู่อ่ะ
เสมือนอาจารย์อยู่ที่บ้านอ่ะก็ดูอาจารย์ก็สแกนได้เลยไม่จำเป็นต้องไป
เหมือน ผมเดินอ่ะแล้วผมจะรู้ ไม่จำเป็นต้องไป
อืม
ผมจะรู้มันมีตัวเส้นตัวนี้ของผมจะมีไง
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
คนอื่นบางคนที่เพิ่งมาใหม่เงี้ยเขาก็งงไง
อืมอืม
เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงก็มาพิสูจน์ไง
ครับ
พิสูจน์ไงแล้วผมจะรู้ยังไงคุณโดนไม่โดนผมจับแล้วผมก็รู้ละผมจะมีอาการต่อต้านละ จุดเนี้ยเห็นไหม ผมจะอ้วกเห็นไหมฮะ เนี่ยผมจะเดินเข้ามาเนี่ย เห็นไหมผมจะอ้วก สารเนี่ย ผมต่อต้านเลย เนี่ยมันเป็นสัมภเวสี
องค์นี้คือองค์ที่มาจากบ้านพี่ลักษณ์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับพระชัยมงคลตอนแรกไม่ดีครับคือ มันมียานชานที่เขาเสกเขาทำมามันเป็นสัมภเวสีแต่นี่ผมแก้ให้แล้วอันนี้ผมเสกไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวไว้ให้เสร็จแล้วแล้ววันไหนจะนัดไป ทำให้เขาอีกทีไปวางให้เขาเพราะว่า เขาต้องการให้ผมไปทำให้ ใช่ไหมก็โอเค
อันนี้ก็คือปิดทองใหม่อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคือแบบไม่เหมือนตอนที่เอามาเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ปิดอันนี้เป็นใหม่ผมทำให้ครับผมติดให้ใหม่
โอเคแล้วก็ลงอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ
อันนั้นเอง เรียบร้อยครับเบิกเรียบร้อยแล้วครับ
ก็เดี๋ยวถ้าอาจารย์ไปบ้านพี่ลักษณ์เพื่อไปตั้งศาลพระภูมิให้พี่ลักษณ์ใหม่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกัน สวัสดีค่ะวันนี้ฝนอยู่ที่นี่ค่ะบ้านพี่รักถ้าใครจำได้บ้านพี่รักนี่จะอยู่ใน EP 10 นะคะ ในเรื่องของตั้งศาลไม่ดีค่ะทำให้ที่บ้านอ่ะไม่ค่อยดีเลยวันนี้อาจารย์กู้ค่ะจะมาทำพิธี ตั้ง พระชัยมงคลใหม่ให้ มาดูซิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณหลวงปู่ทอง ครูดั้งครูเดิม ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ครูทั่วสารทิศ ครูครอบจักรวาลครูอาจารย์เจก ขอจงมารับ ดอกไม้ธูปเทียน เงินกำนวนครู จงครบบริบูรณ์ ขอให้ข้าพเจ้า จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งที่ดี ขอให้สมเร็จสมความปรารถนา กวักเอาเงินมากวักเอาทองมากวักเอาลาภมากวักเอาโชคมา กวักเอาลูกค้ามา กวักเอาสิ่งที่ดีๆมา เข้ามาในบ้านและครอบครัวของข้าพเจ้าได้เถอะ สาธุ สาธุ สาธุอ่ะ สาธุสาธุคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณหลวงปู่ทองครูดังครูเดิมครูบาอาจารย์ทั้งหลายครูทั่วตลาทิศครูความจักรวาลครูอาจารย์เจกขอจงมารับดอกไม้ธูปเทียนเงินกำนวนครูจงครบบริบูรณ์ขอให้ข้าพเจ้าจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งที่ดีก็ขอให้สมเร็จสมความปรารถนาทุกประการสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกผิดไปแล้วจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีขอให้ปู่และครูบาอาจารย์ทั้งหลายครูอาจารย์เจกโปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าได้เถอะอามะพันเตสาธุสาธุสาธุลูกจะลำลึกถึงพุทธอาคุณังธรรมะอาคุณังสังฆอาคุณังคุณพระพุทธ56คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14คุณบิดา21คุณมารดา12คุณครูบาอาจารย์10ข้าพเจ้าจึงขอคุณอันนี้เป็นที่พึ่งอามะพันเตสาธุสาธุสาธุ สิทธิขอวิชาสิทธิขอปัญญาพุทธังขอประสิทธิธรรมังขอประสิทธิสังฆังขอประสิทธิขอประสิทธิจากหลวงปู่ทองวรโยธาครูดังครูเดิมครูบาอาจารย์ทั้งหลายครูทั่วสารทิศครูความจักรวาลครูอาจารย์เจกจงประสิทธิให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะรำลึกถึงเลขยันต์คาถาอักขระตัวหนึ่งตัวใดก็ขอให้จงมาบันดาลขอให้จงมาบังเกิดขอให้มีอิทธิฤทธิ์ขอให้มีเดชะวิชาอานุภาพทุกประการอามาพันเตสาธุสาธุสาธุอิสวาสุสุสวาอิสัมปติถามิเพียงติดยันตังทันตังเวเรกึงติเพียงติดพุทโธธัมโมสังโฆคุณบิดามารดาจงอุ้มชูลูกด้วยจงแผ่เมตตาลูกด้วยจงปกป้องรักษาดูแลได้นะสิทธิจุติปฏิสนธิจงบังเกิดเป็นปากทิพย์นโกรโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็นกาสิปปะผลอิริติริวิชายาเตธงชัยอายนะปฏิรูปังสัมปติธามีเพียงติดเพียงติดเพียงติดอามะปันเต ติกันหันเดหันติติอังนังกุนุกลเจียวอมหนึ่งเกียวเหนียวเนมงพุทธายะยะถาภมรนะพุทธังอโตโตอัถังปฏิรูปังสัมปติถามิเพียงติดแม่พระทั้งสี่ท่านเอ่ยอยู่หรือยังอยู่แล้วจงมาปกป้องรักษาลูกด้วยได้นะจงมาช่วยชีวิตลูกด้วยได้มะยันตังสั้นตังวีไรกึ่งติดเพียงติดเพียงติดอามมันใจ สาธุสาธุสาธุคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณหลวงปู่ทองกูดังกูเดิมครูบาอาจารย์ทั้งหลายกูทั่วตลาทิศกูครอบจักรวาลวาอาจารย์เจก ขอจงมาปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีที่บ้านนี้ออกไปให้หมดสิ่งที่ดีจงเข้ามาทัสสะนะมามิหังขอให้ลูกสวัสดีมีชัยสาธุสาธุพุทธังแก่กรรมกมดกรรมธัมมังแก่ข้อกมดข้อสังฆังแก่ทุกข์กมดทุกข์แก้โรคแก้ภัยแก้ไอเสนียดจังไรแก้ไอสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมดสิ่งที่ดีคงเข้ามาทัสสะนะมามิหังสวัสดีวิชัยธัมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นสิริมงคลอยู่ในร่างกายสิ่งของหลวงปู่ทุกคนวิชายาเตสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เป็นสิริมงคลที่ในร่างกายในบ้านนี้ของจงออกไปให้หมดสิ่งที่ดีคงเข้ามาทัสสะนะมามิหังขอให้ลูกสวัสดีมีชัยพุทธสังมังพลังวันจโรเกมิธรรมสังมังพลังวันจโรเกมิสังฆสังมังพลังวันจโรเกมิ นะคุมอยู่หัวโมคุมอยู่หลังพุทธคุมอยู่นาทาคุมอยู่ควายยะคุมอยู่ซ้ายคุมได้สารพันกายตัวคุมได้ทั่วสารทิศคุมได้พ้นอันตรายทั้งปวงคุมได้ทั้งปวงคุมได้นะโมพุทธายะยะถาพุมรนะอิสวาสุสูสวาอิสัมปติถามีเพียงติดยันตังสันตังวีเรกึงติดเพียงติดพุทธังขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจงมีเมตตาธัมมังขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจงมีเมตตาสังฆังขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจงมีเมตตาพุทธังรวมจิตธัมมังรวมใจสังฆังพวงชายหญิงจงมาหลงไหลศิษย์ปู่ทุกคนได้นะนาทองนาอีกอหรืออีคอจงมารวมใจพุทโธมิใจอ่อนละพุทโธสัมปติถามีเพียงติดพุทธังขอให้ทุกคนมีเมตตาธัมมังขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจงมีเมตตาสังฆังขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจงมีเมตตาพุทธังรวมจิตธัมมังรวมใจสังฆังพวงชายหญิงลงมาหลายศิษย์ปู่ทุกคนได้นะนาทองนะอีกอหรืออีขอจงมารวมใจพุทโธมิใจอ่อนละพุทโธสมติถามีเพียงติดพุทธังขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจงดีตลอดธัมมังขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจงดีตลอดสังฆังขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจงดีตลอดดีตลอดได้พระพุทธังดีตลอดได้พระธัมมังดีตลอดได้พระสังฆังปฏิรูปังสัมปติถามีเพียงติดขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งที่ดีก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนให้พ้นอันตรายทั้งปวงขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนให้ร่ำให้รวยขอให้ศิษย์ปู่ทุกคนอายุวันนะสุขังพลังบอกอามาบันเต เอาละ เดี๋ยวพี่กินอันนี้นะ กินทั้งหมดหนึ่งเลย เดี๋ยว จุดเอาไหว้ ไหว้ครับ จุดเอาไหว้แล้วขอท่านบอกท่านนะ
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับทางพี่รักค่ะ สวัสดีค่ะพี่รัก
สวัสดีค่ะ
วันนี้อาจารย์ทำพิธีไปให้แล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
อืม
เย็น
สบายขึ้น
สบายสบายโล่งสบายสบายใจ
แล้วจากที่พี่รักเห็นวิธีอาจารย์นะแตกต่างจากคนเก่าไหม
โอ้แตกต่างมากเลยเนาะ
แตกต่างใช่ไหม
คือทุกอย่างมันชัดเจนมันโล่งอะนะคะการทำวิธีการ
อืม
ของที่ไหว้นะทุกอย่างที่อาจารย์ให้มาแล้วอาจารย์ทำวิธีให้
ค่ะ อืมดีเลย
คือมันสบายมันโล่งเลยไง
ค่ะศาลสวยขึ้นเยอะมากเลยเนี่ยตอนนี้
ใช่มองแล้วแบบ พี่มองแล้วมันสบายใจอะมองนะศาลดูเหมือนมันแบบ
อืม
ให้แบบเหมือนสว่างอะในจิตใจแล้วนะไอ้อันนี้ความรู้สึกนะความรู้สึกที่รัก
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะได้ข่าวว่าต้องเป็นอาจารย์กู้ใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นอาจารย์รออาจารย์อาจารย์ชิวเยอะมากเลยเพราะว่าอาจารย์ไปช่วยคนเยอะนะพี่ก็รอว่า
อืม อืม
ต้องให้เป็นอาจารย์ทำให้
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นอาจารย์
เพราะว่าเรา ดูแล้วเราเชื่อแบบที่เรารู้จักอาจารย์มาจากที่อาจารย์มาครั้งก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาทำให้พี่รัก
ค่ะ
อ่า พอคิวอาจารย์ยาวก็บอกอาจารย์แล้วว่าพี่จะรออาจารย์นะ
อืม อืมใช่
คือรอต้องให้อาจารย์เท่านั้นเลยที่ตั้งให้พอมาตั้งอาจารย์ทำดีค่ะทำดีค่ะ
อืม อืมอยากให้พี่รักฝากถึงคนที่ชมหน่อยค่ะว่าอาจารย์กู้เป็นยังไงบ้าง
สำหรับพี่รักอะนะ คือต้องเป็นอาจารย์อย่างเดียวนะที่มาทำถ้าใครมีแบบ มีปัญหาถ้าดูรายการของอาจารย์นะ
อืม
คืออาจารย์ช่วยได้แล้วก็สบายใจค่ะคืออาจารย์ทำให้
อืม
โดยที่ไม่คิดอะไรนะแบบคือช่วยเหลือนะ
อืม ใช่ อืม
ท่านเป็นคนดี คือทำให้ค่ะอยู่แล้วสบาย
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่รักมากนะคะขอให้เฮงเฮงเจริญเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่มีเวลา มาทำให้พี่เลยอาจารย์
อืม
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ